ต่อกันที่อีกหนึ่งงานใหญ่ค่ะสำหรับการจากไปนะครบรอบหนึ่งปีของนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดพ่อศรเพชร ศรสุพรรณนะคะเจ้าของเพลงดังเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
อืม
ทั้งครอบครัวของคุณพ่อศรเพชรนะคะได้ร่วมกันจัดงานรำลึกครบรอบหนึ่งปีการจากไประหว่างวันที่หกถึงแปดมกราคมคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะ
ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็เป็นการจัดงานในคืนที่สองมีศิลปินที่รักแล้วก็ชื่นชอบในเสียงเพลงทั้งเก่าและใหม่เดินทางมาร่วมงานพร้อมกับขับกล่อมเสียงเพลงลูกทุ่งกันเยอะมากนะคะทั้งลูกทุ่งจอมชี้นิ้วยิ่งยงยอดบัวงามนี
นี่ นี่ไงบนเวทีหล่อมาเลย
่ ใช่แล้วค่ะพี่รุ่งสุริยาก็มาพี่อัมพรแหวนเพชรหนุ่มตรีชัยนรงค์ก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม อ๋อพี่เกดสวยมากนี่ไง อืม
รวมไปถึงน้องเรไลไลฟ์สดและอีกมากมายหลายคนเลย
ค่ะ
บรรยากาศในคืนที่สองค่ะต้องบอกว่าโอ้โหสนุกสนานแล้วก็คึกครื้นไม่แพ้คืนแรกเลยมีแฟนคลับแฟนเพลงหลายร้อยคนมาชมคอนเสิร์ตกันอย่างเนืองแน่นนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูความสนุกสนานกันสักนิดหนึ่งค่ะ
โอ้โฮแน่นเลยอะ โอ้โฮ ครึกครื้นมากเลยอะพลอย
เออสนุกสนานมากเลยนะ
โอ๊ย
เออด้านศิลปินที่เดินทางมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับแฟนคลับอย่างพี่ยิ่งยงพี่อัมพรแล้วก็ตรีชัยนรงค์เนี่ยเขาเปิดใจกับน้องรถเบนซ์บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่าโหรู้สึกดีใจมากเลยที่มีแฟนเพลงทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่ยังคงสนับสนุนแล้วก็ฟังเพลงลูกทุ่งสุดอมตะของคุณอาศรเพชร
แน่นเลยอะ สวยหล่อ อืม โอ๊ยตรี
และก็เชื่อนะว่าคุณอาศรเพชรที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยตอนนี้คงจะมีความสุขดีกับคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ร่วมกันอนุรักษ์เพลงของพ่อแบบนี้ตลอดไปแล้วว่าทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ตั้งใจแล้วก็เต็มใจมางานกันทุกคนเลยนะคะ
ผมเชื่อว่าพ่อศรเพชรรับรู้ในเรื่องของการจัดงานให้กับพ่อในวันนี้นะครับขอให้ท่านไปอยู่บนสวรรค์เป็นเทวดาไปอยู่กับพ่อไปพจน์ละมั้งป่านนี้นะครับก็ถึงบอกว่าท่านรับรู้และเชื่อว่าไปไหว้เมื่อกี้ขนลุกอยู่แสดงว่าท่านยังที่จะมารับรู้ยังมาดูคอนเสิร์ตพวกเราอยู่ครับ
ดีใจครับที่ได้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับงานครบรอบหนึ่งปีนะครับกับการจากไปของคุณพ่อศรเพชร ศรสุพรรณพ่อยังอยู่ในใจของคนที่เขารักพ่อจริงๆครับก็ยังอยู่ในใจของคนที่ฟังเพลงของพ่อจริงๆ
โ
มาร่วมด้วยช่วยกันจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้นะ
อืม
แปดมกราคมช่วงเย็นที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะ
ค่ะ
ยังมีฟรีคอนเสิร์ตให้กับทุกคนได้ชมกันเป็นค่ำคืนสุดท้าย ซึ่งก็ยังมีศิลปินมามอบความสุขให้กับแฟนๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่บอลเชิญยิ้ม บ๊อบบี้และโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
อืม
ออส โฟร์ เอส เสรีรุ่งสว่าง จ่อยไมทองคำ โบซูเปอร์วาเลนไทน์ สลักจิตและจันจวงดวงจันทร์ โอ้โหคืนนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยไปร่วมงานกันได้นะจ๊ะ เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะค
ใช่
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่น้องเลไลขึ้น
ะ
ค่ะอืม
เวทีใช่ไหมน้องถามเลยใครไม่มีสาม
มาก เ
อ๋
ีขอเสียง
ออ
อ
หน่อย
ได้ยินนะว่ามีคนแอบกรี๊ดอยู่ข้างๆสองคน
ค่ะ กรี๊ดจนสุดเสียงเลยโอ๊ยแสบคอแล้วเนี่ย
ค่ะ เออนะคะ
เหอเหอเหอ
ก็ถือว่าเป็นสีสันนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมอ่ะ
ค่ะ